สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาหาปลาทุ่งนาปลาเด้อค่ะเด้อ ปลาน้ำแห้งน้ำคอก แต่มันก็สิเหลือ นกหนูปูกินก็บ่ดอก
นกก็หลายเพราะนกเด้
นกก็หลาย มันลงแต่ละเทื่อนี่หลาย ปีนี้หายากอยู่ดอกปลาบ่คือทุกปี
ปีนหาง่ายแม่นบ่ยาย
แม่น
มันเป็นนำปีอยู่พี่น้อง ทั้งปีก็หลาย ทั้งปีก็บ่หลาย
เขียดมันหลายโพดเขียด ถุงมือบ่ถนัด ถุงมือจับ
หาแบบนี้แหละพี่น้อง อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินแบบนี้แหละเด้อพี่น้อง หากินตามมีตามเกิดนั่นละ คุณแม่จันลาเพิ่นกำลังหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่เห็นหน้าเพิ่น เพิ่นปกปิดหน้าเพิ่นมื้อนี้ ย้านหน้าดำเนาะยายเนาะ
ฮ้อน
<laughs> มันฮ้อน แดดนั่นล่ะพี่แน่ แดดคัก อันว่ามีผู้สงสัยผู้ใด ผู้ใดจะว่าได้บ่เห็นหน้า คุณแม่จันลาเด้อนี่เด้อ น้องตั้งเพิ่นอยู่พู้นอยู่สาเพิ่นกำลังอันเสี่ยวกุ้งอยู่ เอาอยู่คนละหม่องตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิ
ก็มา
เดี๋ยวเพิ่นสิกลับถ่ายเบิ่งดอก วิถีชีวิตบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ หาอยู่หากินแบบนี้แหละ มื้อนี้พ่อเด่นว่าง ถือโอกาสมาถ่ายทำคุณแม่ทันทีเลย เพราะว่าว่างแล้ว พ่อเด่นเทซีเมนต์สองมื้อ สามมื้อ เดี๋ยวสิหามาเทอีกอยู่ บ่ทันแล้ว แต่ว่าหยุดไว้ก่อน เมื่อยพี่น้อง เมื่อย งัวควายก็หลายเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ
เจ้ามา ควาย ละควายมันค้อนเขาเจ้าก็เอา
เขาเจ้ามาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เอา
ไว้เนาะ
นกก็หลายๆ พี่น้อง
แห้งสงสัยเพิ่นเอาแล้ว ที่มันไป
นกอยู่นำควาย พี่น้องเห็นบ่
ตอนน้ำมันหลายอยู่
เปิดนำเฟียงสิล่ะพี่น้อง คันมีมันก็สิเห็นปลาดุก
ตับขึ้นเลยแหละ
เออ จะดิ้นขึ้นรถว่าซั่น ยายว่า หายากเติบอยู่เด้พี่น้อง
มื้อนี้หั่น เนี่ย น้ำแห้ง ว่าสิไปทางพุ้นก็คือใจ
ไปทางใด
ก็ได้ ตรงพันขัน ตอนเฮาไปหาคนนั่งไปเลยบ่อยากไป
อิสานบ้านเฮาจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น น้องอีคิวอยู่ไกลๆ พี่น้อง เพิ่นย่างอยู่พุ้นล่ะ น้องอีคิว พ่อเด่นมากับยายมาทางพี้ นั่น เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว เอิ้นหาแล้ว บ่เห็น คิวน้อย มีอยู่บ่แม่
เอาลูกมัน ลูกปลาค่อปลาดุกอะนะ
โอ้ ลูกน้อยมันเนาะ จกขี้ตมแบบนี้แหละพี่น้อง หาลูกปลาค่อ ปลาดุก มันนั่น มันหม่นตม
มันหม่นตม
เปิดหาแบบนี้แหละ ลูกมัน บ่มีน้ำมาก็ตายแล้วนะยาย แห้ง
เออ นกเขาแหละมากิน ยังบ่ทันได้ตายซะ
นกมากินก่อนติ
นกมากิน นกลงตอนแลงนี่ นกก็ย่างขาว หมู่นึงเป็นร้อย
นกหลายพี่น้อง นกก็ย่างหลาย
แต่หอยก็ยังบ่ย่าง
เออ
แต่ก่อนหอยบ่อึดบ่อยาก ทุ่งนาปังส่ำอยากนะ ถ้ามันลีดีมันก็บ่ตาย ถ้ามันลีบ่ กลางคืนเขามาแยงเอา มันไปใส่ในกลางคืน จับเอาเลยกลางคืน
เพิ่นมาเอากลางคืน บ่ฮ้อนแดดเนาะ
ส่วนมันมา มันบ่มา กลางคืน กลางคืนเลยหาปลามันได้ มันเห็นคักอีกซ้ำหั้นนะ
แม่น บ่ฮ้อน
มันบ่ฮ้อนอีก
มันบ่ได้หลีเนาะ
คราวเดียวก็ มันพอบ่อนแล้วก็บ่หาแต่จะได้อันนั้น มันสิเหลียวเห็นโลด
กลางเว็นนี่มันฮ้อน
ขึ้นมา
กลางเว็นนี่มันฮ้อน มันหลีเนาะ
มันหลี
กลางคืนมันสิออกมาพี่น้อง มันสิบ่หลี มันสิหา มันสิเห็นง่าย น่ะ เด่นน้องเด้งเด้งพี่น้อง ปลาน้อย
ปลาซิว ลูกปลาดุกก็ได้
ลูกปลาดุกว่าซั่น
แม่มันหั่นเอาไป อยู่ในห้องครัวนี่แหละลูก
พ่อเด่นสิเฮ็ดคลิปเป็นตอนเป็นตอนไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันยาว มันอัปโหลดยาก บ้านพ่อเด่นบ่ค่อยมีคลื่น พ่อเด่นก็สิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไป บ่เฮ็ดยาว ประมาณ 10 กว่านาทีนี่ล่ะพี่น้อง
บ่บักเตี้ยเอามันก็ยังฮอด มาแล้ว
มาละอีคิว ย่างมาหาล่ะ บ่เห็นเด้ ย่างนำ
เนาะ ลูกปลาค่อจนบ่มี มื้อนั้นจนขี้คร้านเก็บเลย
คนอื่นก็หากินคือกันเนาะ
มันอึดหั้นนะ แต่เก่าเขาบ่ได้สนใจดอกปลาน้อย เขามาเอา เขาก็หาเอาปลาใหญ่โลด บ่ได้แล้ว เอาเบิด บ่มีแต่บ้านเฮาได้บัดนี้ แป้งคนงามเขาเจ้าก็มาได้
บ้านอื่นติ
หาซ่อมอยู่ที่ มันมีหันขึ้นนิดนิด
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นำเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเลย
ผู้อยู่ไกลหวา ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเห็นแล้ว บรรยากาศแล้วก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ บรรยากาศสวยๆ พี่น้อง คิวน้อยก็มาแล้วพุ้น เพิ่นก็ย่างมานำแล้วพุ้น บอกอยู่ฮ่มก็บ่อยู่ เตี้ยเด้อ คือบ่อยู่พู้น
เดี๋ยวพ่อเด่นเฮาก็เมือ โอ้ ซิวแล้วนี่ให้มันแบ่ง บ่อน
ซิวน้อย
นี่ก็สิหาเลาะขึ้นไปพุ่นเลยบาด
ครับพี่น้องก็หาแบบนี้ละ หาไปเรื่อยๆ จั่งซี้ละ พ้อก็เอา แต่ว่าปลาซิวคุณแม่เพิ่นบ่เอา เพิ่นยับยับอยู่ปลาซิว เพิ่นเอาแต่ปลาค่อน้อย เพิ่นเอาไปปล่อยสาเพิ่น ครับพี่น้อง จั่งชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตอนต่อไปอีกเด้อ เพราะว่ามันยาวแล้ว 9 นาที 10 นาทีแล้ว สวัสดีครับ อีคิว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีคิวใหม่เด้อครับ คลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ